สวัสดีค่ะ วันนี้มาเยี่ยมสวนพี่ตุลอีกนะคะ ตอนเช้า มาดูพี่ตุลปลูกพริก มาดูเบี้ยพริกว่าโตหรือยัง เพราะว่าคนจองซื้อเยอะ นี่คือสวนพริกนะคะ เริ่มเอาหญ้าออกละ นี่คือแปลงเบี้ยพริก อ้าว ไปเบี้ยวจะมาเตอ
มาดูพริกค่ะ
อ๋ออันนี้พันว่านค่ายบ่
จ้า
ค่ายเนาะเลยนี่ขายยังไงบ้าง
เราเบียร์
พันอันนี้พันเตอ
ซุปเปอร์ฮอตค่ะ
ซูเปอร์ฮอต ขายยังไงเบี้ยเท่าเหรอ
เบียร์ละ2 บาท
เบี้ยละ2 บาท
จ้า คุณทอดมาแล้วเนี่ย
ยอดส้นเนี่ยค่ายเนี่ยเลยยอดส้น
ร้อยละ20
100 เบี้ยบ่20นี่
จ้า ร้อยเบี้ย 20 บาท
เอามันคือแพงกันมันคือทื่อก็ซูเปอร์ฮอต
เพราะเราเก็บอัน พันเองค่ะ อันนี้ได้ซื้อเม็ดเข้า
ซูเปอร์ฮอตนี่ซื้อเม็ด
จ้า
กระป๋องเท่าเหรอ
1,000
กระป๋องละพันซูเปอร์ฮอต
จ้า
แต่ยอดส้นนี่เราเอาแนวเอาเองบ่
ค่ะเก็บแนวเอง พันของเราเอง
ตอนนี้ก็เริ่ม ได้หญ้าออกจาก สวนพริกแล้วเนาะ อันปลูกแล้วอันเลี้ยวไปอัน เห็นแต่หญ้าน่ะไอ้ตุน
เด็กกองกระเพาะมันก็โอย
อ๋ออัน ที่มองไปเห็นแต่หญ้านี่คือปลูกแล้วนะคะ
กลางเดือนพฤศจิกาจังมาเด้อ
เจ้าของกำลังได้หญ้าออก
มันก็ตกลง
อันนี้คือปลูกหมดแล้วนะคะ แต่ว่ามันเพิ่งติดเนาะ เดี๋ยวอีกสัก10 มื้อนี่จะเขียวบ่
เดี๋ยว
อีกสัก10 วันนะเจ้าของบอก เดี๋ยวจะพามาดูอีกสัก10 วัน คือโซนนี้คือปลูกหมดแล้วนะคะ
จะครึ่งเดือนยังวะ จังมา เป็นเนาะสูเนาะร้อนๆเลยเนาะ อืม จะฟ้าวว้าว
อันนี้ก็เบี้ยพริกหมดเบาะที่ เป็นแปลงอยู่นี่
เบี้ยพริก
เบี้ยพริกหมดเลย
อาหาร กูพ้นซ้ำลีถ้ามึงเบิ้งสะก้อนแม่ มึงก็เปล่าเซอร์
โซนนั้นก็เป็นสวนพริกนะคะ
เออพ้น เก่าจังหน่อยก็แม่กูพ้นซ้ำลีเบิ้งเลยจัง
อีกสัก10 กว่าวันสัก2 อาทิตย์เจ้าของบอกให้มาดูมันจะเขียว
แกขานี่มันมากเลยทีเดียว
<laughs>
ล้างออกหันฟ้ามึงจังมาเซอร์ ผู้เขาหมุนก้อน